และอีกหนึ่งมาตรการที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ ซึ่งหลายคนก็จับตามองกันอยู่ก็คือการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเริ่มจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของนักวิชาการที่ออกมาคัดค้านการดำเนินโครงการนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไปสอบถามประชาชนบางส่วนก็ยังคงบอกครับว่ารอการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอยู่ครับ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่เกาะต่างๆครับไปพูดคุยกับเจ้าของร้านค้าที่อยู่ในชุมชน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจครับว่ารัฐจะจ่ายให้แบบไหน แต่ว่าร้านค้าของเขาครับก็คือของท่านเนี่ยนะครับเตรียมที่จะซื้อสินค้ามาขายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค แต่ว่ามันติดปัญหาแบบนี้ครับคือสินค้าที่จะซื้อเข้าร้านเนี่ยเขาต้องเดินทางไปซื้อในห้างค้าส่งในตัวเมืองตรังซึ่งระยะทางไปกลับเนี่ยกว่า100 กิโลเมตรครับก็เลยอยากให้มีการแก้ไขเรื่องของการจำกัดพื้นที่ที่สามารถซื้อได้ทั้งจังหวัดครับ
เอาเตรียมสินค้าเพิ่มขึ้นเลย ก็เยอะไม่ได้เลยตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอยู่
อืม
เออขายของก็ยาก
ขายของยากเหรอคะ
เช่นเดียวกับร้านขายชาชักร้านนี้ที่บอกนะครับว่าอยากให้รัฐแจกจริงครับเพราะว่าอยากจะได้เงินมาต่อยอดเงินทุนหมุนเวียนในการซื้อสินค้าเข้าร้านครับ
เราคาดหวังกับเงินดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนนะคะ
มากเลยอยากจะได้มาสักก้อนหนึ่งเราได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว
จะได้ซื้อของอะไรเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยจะขายได้สะดวกหน่อย มันไม่ต้องกัดสนหน่อย
แล้วบรรยากาศการท่องเที่ยวบนเกาะเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ยัง ดีดีมากค่ะบรรยากาศท่องเที่ยวเนี่ยเวลาถึงดูเขาเปิดตัวอะไรเนี้ยคนจะมาเยอะค่ะ
ไปถามชาวบ้านอย่างท่านนี้กันบ้างครับคุณสุนันท์สันพานิชกิจชาวบ้านเกาะสุกรบอกว่าคือถ้ารัฐโอนเข้าบัญชีประชาชนโดยตรงเลยอันนี้เห็นด้วยครับเพราะว่าสามารถนำไปซื้อสินค้าได้โดยเฉพาะอุปกรณ์การทำประมงครับ
ถ้าเห็นด้วยไหมถ้าโอนเข้าบัญชีโอเคเห็นด้วย ชาวบ้านจะได้ไปซื้อตามที่เขาต้องการไง อีกอย่างบริบทของชาวเกาะแน่นอนที่สุดเขาก็ทำประมงเขาส่วนหนึ่งเขาจะซื้ออุปกรณ์ประมงมั่งอะไรมั่งอาจจะซ่อมเรือมั่ง แต่ถ้ามีการกำหนดอย่างระยะทาง4 กิโลมาเนี่ย เราอยู่ location ของเกาะสุกร สุดท้ายก็เป็นน้ำทะเลรอบแล้วเราจะซื้ออะไรตรงนี้คือฝากให้รัฐบาลคิดด้วยแล้วก็เอาแก้ไขนิดนึง
แล้วถามว่ามีคนไม่เห็นด้วยหรือไม่ก็ต้องตอบว่ามีนะครับอย่างคุณนิติกรเสียมใหม่ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยที่รัฐแจกเงินดิจิทัลเพราะเชื่อว่ากระทบกับร้านค้าเล็กๆรวมทั้งคนหาเช้ากินค่ำด้วยค้าขายสินค้าเล็กๆน้อยๆทั้งบนเกาะและก็ทั่วไปและชาวประมงเองที่จับปลาก็คงไม่สามารถที่จะเข้าถึงนโยบายนี้ได้ครับ
จริงๆแล้วผมไม่เห็นด้วยนะครับมันกระทบกับร้านค้าเล็กๆไม่เท่าที่เกาะนะครับทั่วไปด้วย เพราะว่าบางทีชาวบ้านนี่นะครับมาขายของ10 บาท 20 บาทเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้ ใช้ตรงนั้นด้วยนะครับการสื่อสารก็ค่อนข้างยากลำบากหน่อย นะครับ ก็ได้เป็นส่วนนั้นแค่บางส่วนแค่นั้นเอง
ในด้านเจ้าของร้านค้าอย่างท่านเนี่ยนะครับเป็นร้านขายของชำก็บอกว่าส่วนตัวนี่ก็ไม่อยากได้นะครับเพราะว่าทำให้เกิดเงินเฟ้อคนนำไปใช้กับสิ่งของฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นกับค่าครองชีพมากกว่าครับ
ไม่จำเป็นกับค่าครองชีพเท่าไหร่ ถ้า ได้
เหตุผลเพราะว่า
เพราะว่ามันทำให้เงินเฟ้อแล้วก็ใช้แบบไม่จำเป็นกับค่าครองชีพเท่าไหร่ ถ้าจะคิดนะแบบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันจะมีประโยชน์กว่า 300 900 ได้บางคน3คน900ก็จะได้แบบซื้อข้าวสารน้ำมันจะใช้ในค่าครองชีพได้ แต่ว่าเงินดิจิตอลพอได้10,000อาจจะฟุ่มเฟือย ไม่ค่อยได้ใช้กับ
อ๋อ
ยังไงอะค่าครองชีพแบบข้าวสารอะไรมันจะน้อย
อ๋อ
เนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็นหลากหลายมุมมองจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนก็จริงๆก็มีชาวบ้านหลายคนเหมือนกันที่กำลังรอแจกเงินดิจิทัลนี้เหมือนกันนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญจากทางภาควิชาการครับก็มีการลงชื่อคัดค้านมาตรการนี้เนื่องจากเห็นว่าประเมินว่าการทุ่มเงิน 560,000 ล้านบาทเพื่อแจกแบบให้เปล่าเนี่ยอาจจะกระทบต่อโอกาสของประเทศเรื่องนี้อาจจะต้องรับฟังเพราะว่าคนที่ลงชื่อนี่ก็ไม่ธรรมดานะอดีตผู้
อืม
ค่ะ
ว่าแบงค์ชาติแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
ทางนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่ลุแก่อำนาจและยินดีรับฟังข้อเสนอแนะแต่จะไม่ยกเลิกโครงการนี้แน่นอนครับ
ว่ารัฐบาลนี้จะไม่ลุด้วยอำนาจจะฟังความคิดเห็นแต่เหนือสิ่งอื่นใด ความลำบากของพี่น้องประชาชนการที่พี่น้องประชาชนขาดเงินทุนที่จะไปดำรงชีพเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นยืนยันครับ จะไม่มีการยกเลิกเงินดิจิตอลครับ ใช่ครับผมก็วิงวอนด้วยนะครับว่าทางนักวิชาการเนี่ยท่านก็ได้แสดงความเห็นกันมาเยอะ ผมยืนยันครับแสดงความเห็นออกมาอีกนะครับนักวิชาการที่เห็นด้วยก็มี นะครับก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นออกมาด้วย ผมเองในฐานะคนกลาง ตัวแทนพี่น้องประชาชน ก็จะนำไปพิจารณาและปรับปรุงโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ต ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดให้โดนใจทุกคนครับ
เมื่อวานนี้คลิปนี้คนแชร์บนโลกออนไลน์เยอะมากที่บอ
ครับ
อืม
กว่าไม่ยกเลิกแน่นอนแคป
อา
อา
ชั่นคืออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
digital footprint
อา
save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนนะครับทางนายกรัฐมนตรีย้ำว่างบประมาณของโครงการนี้ประมาณ 500,000 กว่าล้านไม่ใช่งบประมาณที่ต้องจัดสรรทุกปีนะครับแต่ทำแค่ครั้งเดียวและนโยบายนี้ไม่ใช่โครงการหาเสียงแต่รัฐบาลต้องการให้ประชาชนได้มีเงินทุนประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ และวันนี้ต้องจับตาไปที่กระทรวงการคลังนะครับ เพราะว่านายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะแถลงข่าวช่วงประมาณบ่ายโมงครับ ซึ่งในส่วนของกระทรวงก็จะรับฟังความเห็นแบบรอบด้าน โดยนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ที่ก็มีทั้งสนับสนุนแล้วก็คัดค้านครับ ขณะที่ภาคเอกชนก็มีเสียงสะท้อนว่าต้องการให้กระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงประชาชนจำนวนมาก รอการดำเนินนโยบายตามนโยบายที่ประกาศเอาไว้ ดังนั้นรัฐบาลรับฟังทุกข้อเสนอ แต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปครับ เนื่องจากจะต้องรอคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท สรุปสุดท้ายก่อนว่ารายละเอียดของนโยบายนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ นายจุลพันธ์ยังบอกอีกว่าสำหรับความคืบหน้าภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทนัดแรกไปก็คือ 5 ตุลาคมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการนี้ขึ้นมาอีก1ชุด เพื่อพิจารณารายละเอียดของโครงการทั้งหมด ซึ่งคณะอนุกรรมการมีหน้าที่รับฟังรวบรวมข้อมูล ส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาในสัปดาห์นี้ แล้วก็จะมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะและอย่างที่เราไล่เรียงกันไปนะคะโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยเป็นโครงการที่มีทั้งคนรอแล้วก็มีคนคัดค้านโดยเฉพาะนักวิชาการนะคะทีนี้มีการเปรียบเปรยโครงการนี้ค่ะของนายเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยโดยบอกนะคะว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลไม่ต่างจากการจ่ายยาแรงให้กับคนไข้ที่หายป่วยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับไปพักฟื้นตัวที่บ้านได้แล้วการจ่ายยาผิดประเภทไม่เพียงไม่ช่วยให้คนไข้แข็งแรงเร็วขึ้นแต่อาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนหรือว่าป่วยหนักกว่าเดิมได้เรื่องนี้น่าคิดนะคะแล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าไม่จำเป็นจะต้องทุ่มเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นแต่ควรจะใช้งบประมาณที่จำกัดช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆซึ่งประเด็นนี้ก็สอดคล้องกับภาคเอกชนอย่างที่เราเคยรายงานไปนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้เลยคุณสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยที่บอกว่าควรจะให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนตัวจริงเพราะบางคนอย่างคุณสนั่นเองก็ไม่ได้อยากได้นะคะ
ครับ อา
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้จุดยืนเดิมของผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเศรษฐพุทธเนี่ยค่ะเขาไปพบนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุยกันเมื่อวันที่2ตุลาคมแล้วก็บอกเลยว่าไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็พร้อมเสนอแนะแล้วก็ข้อกังวลต่อรัฐบาลเพื่อให้รักษาเสถียรภาพของระบบการเงินซึ่งคุณเศรษฐพุทธบอกนะคะว่าเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของเศรษฐกิจของประเทศค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูต่อนะคะว่าการเคลื่อนไหวคัดค้านที่เกิดขึ้นรวมไปถึงนโยบายแล้วก็การประกาศของนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้ว1
อืม
กุมภาพันธ์ 2567
ครับ
10,000 บาทที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยเราจะได้ใช้กันหรือเปล่าค่ะ
ครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ แต่ก็มีหลากหลายความเห็นที่ออกมาณตอนนี้ อาจจะต้องมีการปรับแก้รายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เพื่อให้พอใจเป็นที่พอใจของทุกๆฝ่ายนะครับ
ค่ะ ทุกครั้งที่เรารายงานเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการพูดถึงนั่นก็คือ ระยะเวลารัศมีในการใช้จ่าย บอกว่าอยากจะให้ปรับจาก
ใช่
4 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากขึ้น เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคณะกรรมการที่บอกว่าจะมีการประชุมกันทุกสัปดาห์เนี่ยจะมีข้อสรุปกันยังไงในท้ายที่สุดด้วยค่ะ